เดินกินถิ่นนาเกลือนะฮะ งานจะเริ่มวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบ จนถึงวันที่ เจ็ด เจ็ด กุมภาพันธ์เลยก็เจ็ดเซฟเลยนะครับเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ PATTAYA นะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เอ่อ อี พี ที่หก นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ตลาดนาเกลือนั่นเองนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของพัทยาเหนือนะฮะหลายคนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตลาดนาเกลือพูดผิดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนะชี้แจงนิดนึง ตลาดทางพัทยาเหนือนะครับ จะมีอยู่สองตลาดด้วยกันก็คือหนึ่งมันจะมีตลาดลานโพซึ่งอันเนี้ย คือตลาดลานโพจะมีต้นโพอยู่ตรงสี่แยก ข้างหน้านี้เลยนะครับ จะมีสี่แยกอ่าจะมีต้นโพอยู่ข้างหน้า อันเนี้ยเขาเรียกตลาดลานโพ ผมแพนให้ดูนิดนึง นะครับ จะมีหอนาฬิกา อันเนี้ยลานโพนะ ส่วนตลาดนาเกลือมันจะอยู่ก่อนถึงลานโพตรงสามแยกใหญ่ ๆ อยู่แยกหนึ่งแล้วเลี้ยวขวาไป อันนั้นเขาเรียกตลาดนาเกลืออ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนิดนึงว่า จุดที่มาบ่อยเฮียไฝไปประจำเหมือนกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้จะมีอะไร อ๋อโอเค นี่นะครับ ตลาดนะเนี่ย ตลาดลานโพนาเกลือเห็นไหมครับเออเขามีเขียนไว้นะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนเยอะ มากๆเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูป้ายกันนิดนึงไป ตอนนี้ก็รถติดนิดนึงนะครับ นี่นะครับโอ้โห ของสดเพียบเลย รถติดนิดนึงเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านประจำที่ผมจะต้องซื้อของนะครับ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้โหคนเยอะมากคนเยอะมาก นี่มีกุ้งด้วยนะครับกุ้งกุ้ง ตัวใหญ่มากเลย นะครับ โอ้โหเบิ่มเทิมเลย นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านปลาและร้านหอยร้านประจำที่ผมซื้อนั่นเองนะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้แล้ว นะฮะ เอ๊เดี๋ยวนะฮะร้านปลาในเตอ แถวๆตรงนี้แถวตรงนี้เอ๊ร้านแกย้ายไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราเดี๋ยวกลับดูนิดนึง แถวนี้แถวนี้ โอ้โหเพียบเพียบเพียบ ของเพียบเลยของเพียบเลย อ๋อสงสัยวันนี้ในร้านในตือใช่ไหมครับ วันนี้ปลาหมดแล้วครับ ว้ายมาไม่ทันนะฮะ วันนี้ปลาหมด นี่นะครับสุดยอดร้านปลากระพงที่อร่อยที่สุดในโลกนี้ ต้องร้านนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันขอบคุณมากครับพี่ออกมาจากตลาดแล้วนะครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาดิ่งไปดูร้าน ที่ทำปิ้งย่าง ที่ผมไปประจำนั่นเอง บอกเลยน้ำจิ้มร้านนี้สุดยอด แห่งความอร่อย นะครับตอนนี้อยู่ในข้างหน้าริมๆแล้วนะ หลังจากที่เราซื้อของสดเสร็จเนี่ย ก็ทุกๆคนก็ต้องเอาของสดนะครับมาทำอาหารที่ แถวๆนี้นะครับมีหลายร้านเลยแต่ผมจะแนะนำร้านนี้ ร้านแม่เชียรนั่นเองครับ นี่ครับท่านผู้ชม ร้านแม่เชียร นี่ครับอ่ะ เดี๋ยวหมึกอยู่ไหนอ่าโอเค
ย่าง
นานมากไหมครับ
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนึงประมาณ
ชั่วโมงนึงเลยเหรอโอ้
คือหาทางเดินอะไรของไปข้าวผัด
อ่ะ
ข้าวผัดปูหรือข้าวผัด ข้าวผัดปูหรือปู
ปูปูปู
เอาเอาเวลา
ข้าวผัดปูนะครับ คิวเยอะมากครับท่านผู้ชม เพียบ รอหนึ่งชั่วโมง
พี่จะไปเดินเล่นก่อนอ่ะพี่ทิ้งเบอร์ไว้ไหมล่ะ
อาจจะชั่วโมงครึ่งด้วยแหละครับ
ได้ได้ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะ เขียนเบอร์ไว้ แล้วโทรบอกพี่นะ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดสอง
นี่นะครับ คิวนานมากครับคิวนานมาก คนทำบอกว่ามีรอถึงหนึ่งชั่วโมงแน่ๆ ดูบรรยากาศตอนเย็นครับ เยี่ยมไปเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าหน้าตาหลายอย่างจะเป็นยังไงไป
ต้องขออภัยเรื่องอรูปอาหารด้วยนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าซื้อมาแล้วก็โดนแย่งกินหมดเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับขอบพระคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ